สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับติดตั้งตรงรุ่นกับ Toyota Altis นะครับปีประมาณ 2017 นะบวกขึ้นมานะครับตัวนี้ก็ หน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับเป็นของแบรนด์กาเทียนะครับแรม2 รอม32 CPU 4 core นะครับแบรนด์กาเทียนะครับภาพคมชัดทัดไวสีสวยนะครับติดตั้งพร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะครับที่ออกแบบมาตรงรุ่นเลยนะครับสวยงามมากนะสีดำนะครับแล้วก็ตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับสวยนะตัวนี้นะครับหน้ากากเข้ารูปสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็มีช่อง support นะครับฟังก์ชันต่างๆของรถเช่นไฟฉุกเฉินนะครับ นี่นะครับติดตั้งสวยงามแล้วก็ระบบ control ที่พวงมาลัยเดิมรถนะครับใช้งานได้นะเช่นเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับโหมด ใช้งานได้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้ติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมเป็นกล้อง AHD นะครับนี่ดูกล้องหลังนะครับชัดเจนนะตัวนี้นะครับ สุดยอดมาก นี่นะครับกล้องหลังนะครับชัดเจนแล้วก็กว้างด้วยนะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับกับจอ Android ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งาน FM ได้นะตัวนี้ใช้งาน FM ได้ปกตินะครับสามารถค้นหาคลื่นต่างๆนะครับ นะครับได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับจากแฟลชไดรฟ์หรือ USB นะตัวนี้ก็มี ช่องเสียบต่อนะครับ หัว USB 2 พอร์ตนะครับเอาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้ายนะครับสามารถที่จะโหลดไฟล์ภาพไฟล์เพลง ไฟล์วิดีโอต่างๆมาใช้งานได้นะครับแล้วก็ ตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟน ก็จะมีฟังก์ชันบลูทูธนะครับมาให้ด้วย ฟังก์ชันบลูทูธนะครับตัวนี้ นี่นะครับมันก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะก็จะมีชื่อของเขานะครับกาเทียรหัส04ตัวนะครับพอเชื่อมต่อแล้วเราก็สามารถที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายนะครับ ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถจะเล่นเพลงนะครับจากสมาร์ทโฟนได้นะครับเพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็เข้ามาที่ฟังก์ชันบลูทูธเพลงนะคุณก็สามารถจะเปิดเพลงนะครับจาก สมาร์ทโฟนได้นะครับผ่านทางระบบบลูทูธนะครับตัวนี้แล้วก็ ข้อเด่นของเขาคือนะครับสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือ Hotspot หรืออินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ ที่จะโหลดแอปต่างๆมาใช้งานทาง Play Store นะครับแล้วก็ใส่ Gmail บัญชีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โหลดแอปต่างๆมาใช้งานได้นะครับเช่นแอป YouTube นะครับเราก็โหลดมาใช้งานได้ นะครับตัวนี้เราก็โหลด แอป YouTube นะครับมาใช้งานนะ ง่ายมากนะครับก็ดูมีเดียต่างๆนะครับทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจะค้นหานะครับ เพลงหรือว่าวิดีโอต่างๆนะครับ มาใช้งานได้นะครับง่ายๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานระบบนำทางนะครับเป็นของ Google Map Google Map แล้วก็ใช้งานได้นะครับแล้วก็ค้นหาเส้นทางได้ ง่ายๆนะครับตัวนี้แล้วก็สามารถจะซูมนะครับ ได้ด้วยนะตัวนี้ก็เดินทางไปในลำลูกกานะครับลูกค้ามาจากลำลูกกานะครับมาติดตั้งจอนะครับที่หนองแคสระบุรีนะนี่ก็ นำทางให้เขากลับ กลับไปบ้านได้นะครับแบบง่ายดายนะนี่นะครับ นี่แล้วก็สามารถแบ่ง2หน้าจอได้นะครับแตะ รูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ ลากมานะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็แตะ แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานนะครับระบบนำทางฝั่งหนึ่งแล้วก็ YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับง่ายๆนะ แล้วก็ปัดไปเหลือแอปเดียวนะครับแล้วยังสามารถที่จะโหลดแอปนะครับอื่นๆนะเช่นทีวีออนไลน์นะครับมาใช้งานได้นะก็มี ทีวีออนไลน์ นะตัวนี้เราก็สามารถที่จะ ดูทีวีได้นะครับช่อง 7 ช่อง 3 นะครับหรือว่า ช่องอื่นๆแล้วก็สามารถจะดูได้
วเอามากินก็คือ ไม่สด
เนื้อมันไม่
อืม
นะครับ นี่นะครับโอ้โห
198 บาท
สุดยอดมากนะครับทีวี นะครับท่านที่สนใจนะครับ จอ Android นะครับที่ติดตั้งนะครับตรงรุ่นกับ Toyota Altis นะครับปี 2017 บวกขึ้นมานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรหรือว่าลิงก์ LINE ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าจะมาติดตั้งที่ร้านก็ได้นะครับที่หนองแคสระบุรีนะครับเรามีบริการติดตั้งนะครับจากช่างที่มีความชำนาญการสูงด้วยนะครับก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ